โฟกับหน่องยังไงคะ
โฟกับหน่องเหรอครับอ๋ออันนี้ไม่ไม่ไม่น่าจะมีอะไรนะน่าจะเป็นเพื่อนกันใช่
เออเขามาเล่าอะไรให้ฟังหรือเราไปถามเขาบ้างไหมว่าตกลงยังไงเนี่ย
พูดได้ไหม
โฟเอาอะไรมาให้กูเนี่ย
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าไม่ไม่คือโฟคือคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนแบบจิ้นจิ้นกันมากกว่าอะไรเงี้ยถ่าย TikTok เล่นๆอะไรเงี้ยเพราะต่างคนต่างก็โสดอะไรเงี้ยครับอืม
จริงไหมได้ถามเขาไหมได้ไปถามเขาได้ถามโฟไหมว่ายังไง
ใช่ ไม่ได้ถามเพราะรู้อยู่แล้ว
เออคือสมมติถ้าเขาคบใครเขาก็จะมาบอกเราด้วยปะ
ดูดูดู คือ ก๊อฟไม่ค่อยได้ถามเยอะอะว่าแบบคือก๊อฟไม่ค่อยชอบไปแบบเหมือนแบบเดี๋ยวโฟมันด่า
เออ จี้ โอ้ย กลัว
ไม่หรอกก็คือแบบด้วยความที่เราเป็นเพื่อนเราก็ไม่อยากไปแบบยุ่งเรื่องแบบว่าเอ้ยเขาคบกับใครอะไรตอนนี้อะไรเงี้ยมีใครมาจีบหรือยังแต่ว่า
เออ
ความรักที่ผ่านมาก็มีถามบ้างอะไรเงี้ย ถามบ้างว่าเออเป็นยังไงทำไมถึงเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยเออแล้วโอเคไหมอะไรเงี้ยคือ
เป็นยังไงบ้าง แต่รอบนี้
คือคอยแบบคอยส่งหาเรื่องพอรู้ข่าวอ่ะคือไม่ค่อยรู้จากตัวโฟเองอ่ะจะรู้จากข่าว
จากเรารู้จัก สื่อเออ
ว่าแบบวงในบอกว่าคู่รักคู่นี้อะไรเงี้ยก็แบบ
เออเออ
เกิดอะไรขึ้น
ใครวะใครวะ
ใคร
แกหรือเปล่าวะ
ใช่หรือเปล่าวะแล้ว
ว่าเออ
เออ
เออ
ก็ส่งไปถาเลยส่งไปถามว่าโอเคไหม
ใช่ไหม
เออเออเออ
เออ
ไม่ถามว่าใช่ไหมถามว่าโอเคไหม
เอาเอาโอเคไหมเออแล้วก็ตอบว่า
อย่างเงี้ย ก็ก็โอเคอย่างเงี้ยเออก็โอเคใช่
เออ
ใจโฟเป็นยังไงบ้างหลายคนไปคิดว่าเขาจะ hurt หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะคบกันมานานต้องมาเลิก
จริงๆเขาก็ว่าโฟเขาไม่ไม่ได้เป็นคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร hurt hurt หรืออะไรเงี้ยนานขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือ
ดำดิ่ง
มันการคบนานๆกับว่ามันมันเป็นเรื่องของความผูกพันมากกว่าอะไรเงี้ยอืม
อืม
น่าจะเสียอาจจะถ้าเป็นส่วนตัวนะถ้าเป็นเราเราก็จะรู้สึกเสียดายความรักที่มัน
ยาวนาน
ยาวนานอะไรเงี้ยอืม
แต่ตอนนี้คือเพื่อนก็น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ก็ดูไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่ได้เป็นไร
<laughs> ดูปกติดี
สรุป สรุปไม่เห็น
เออถูก
ไม่น่า
เป็นไรเลย
ใช่
ปกติ
เป็นห่วง
ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่อืม
เออ อ่าแต่กันดอกนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร
แต่ว่าก็แค่แค่รู้สึกว่าก็อายุไม่น้อยแล้ว
เออ
ก็อยากให้อยากให้มีแฟนเป็นฝั่งเป็นฝาอะไรเงี้ย
อ๋อ
ห่วงเพื่อน
เป็นห่วงเพื่อนห่วงเพื่อน
เออ